ตะลึงมั้ยหาก MG ZS จะขอปรับโฉมเพิ่มอุปกรณ์แบบนี้ เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพียงแค่กดปุ่มติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด MG ประเทศอินเดียได้เปิดตัว ZS คันใหม่ โดยใช้ชื่อว่า MG Astor ซึ่งเป็นที่มาจากคำว่า Raytheon Sentinel เครื่องบินรบทางอากาศและเครื่องบินตรวจการภาคพื้นดินที่เคยใช้งานโดยกองทัพอากาศอินเดีย ภายนอกของ Astor ได้กระจังหน้าแบบ Celestial ที่เหมือนกับกระจังหน้า Infinite Starlight ของ ดี เอฟ เอส เค Glory i Auto ที่เราได้รีวิวกันไปแล้ว ใครอยากดูกดได้ที่มุมขวาบนเลยครับ ด้านหน้าของ MG Astor นอกจากจะได้กระจังใหม่แล้ว ยังได้กันชนหน้าทรงใหม่ ไฟหน้า แอล อี ดี ลายใหม่ ส่วนด้านท้ายก็ได้กันชนหลังทรงใหม่ ไฟท้ายลายใหม่ด้วยเช่นกัน ส่วนล้อก็ได้ปรับเป็นขอบ สิบเจ็ด ลายใหม่ หุ้มด้วยยาง Goodyear Triple Max สอง ขนาด ขนาด สอง หนึ่ง ห้า ทับ ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด พร้อมกับเบรกสีแดงใหม่สร้างความสปอร์ตให้อีกระดับหนึ่ง ภายในก็มีการอัปเดตใหม่เล็กน้อย โดยเป็นการตกแต่งเพิ่มสีแบบ two-tone สีแดงและสีดำ แบบเดียวกับที่เราเห็นใน mg ห้า ในบ้านเรา เป็นคู่สีใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในตลาดอินเดีย แถมยังมีการอัปเดตด้วยระบบจอกลาง Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว และจอมาตรวัดเป็นแบบดิจิตอล เจ็ด นิ้ว ตัวระบบ Infotainment ก็ยังเป็นแบบ iSmart ซึ่งเป็นระบบที่มีให้เห็นแล้วในรถ MG Spec ไทย แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจได้อย่างแน่นอน คือหุ่นยนต์ที่อยู่ตรงแดชบอร์ดของ MG Astor เป็นระบบปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ชนิดใหม่ที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยส่วนตัวของผู้ขับขี่ รับคำสั่งด้วยเสียง สามารถช่วยเหลือจากการประมวลผลและความเข้าใจภาษาที่เราถามมัน เข้าใจภาษาอังกฤษและภาษาอังกฤษ แถมยังหันไปหาผู้ใช้งานได้ ยังสามารถให้ข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับหัวข้อความรู้ทั่วไปได้ โดยจะดึงจากฐานข้อมูลอันชันฉลาด แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ ไม่ใช่ จากฐานข้อมูลวิกิพีเดีย และสามารถส่งต่อข้อความและการอัปเดตการนำทาง หรือแม้แต่เล่นตลกโบ๊ะบะก็สามารถทำได้ด้วย ถือว่าเจ๋งเอาเรื่องเลยทีเดียว อีกจุดเด่นของรถ Astor เลยก็คือระบบช่วยเหลือคนขับใหม่ โดยจะเป็นระบบ เอ ดี เอ เอส หรือ Advanced Driver Assistance System เทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติเลเวล สอง พัฒนาโดยบริษัทชื่อดังอย่าง Bosch ซึ่งใช้เรดาร์ระดับกลาง ห้า ตัว และกล้องอเนกประสงค์อีก หก ตัว เพื่อใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน การเตือนการชนด้านหน้า การเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ การเตือนรถออกนอกเลน การป้องกันการออกนอกเลน ระบบควบคุมไฟหน้าอัจฉริยะ และตัวช่วยความเร็ว ขุมพลังจะมีให้เลือก สอง แบบด้วยกัน โดยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ไร้เทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะ หรือเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที แปด จังหวะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสี่ ลิตรเทอร์โบที่ไม่มีขายในไทย ทรงพลังกว่าให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ หากเรามาดู MG ZS สเปคไทยก็ถือว่าไม่ได้น้อยหน้าแต่อย่างใด เพราะขาดออปชั่นจากอินเดียไปแค่ ห้า จุดใหญ่ๆ ซึ่งอาจจะเพิ่มเติมมาได้ในปีนี้ นั่นก็คือกระจังหน้าดาวล้านดวงแบบ Celestial ดีไซน์ใหม่ ที่เผยโฉมที่แรกในอินเดีย อย่างที่สองก็คือภายในได้การตกแต่งทูโทนสีแดงดำเพิ่มเติมเข้ามา อย่างที่สาม ขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ ลิตรเทอร์โบใหม่ โดยใน MG ZS สเปคไทยจะได้เป็นเครื่องรหัส หนึ่งห้า เอส สี่ ซี ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเท่านั้น โดยมันทำกำลังได้สูงสุดเพียง หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ในขณะที่ Astor ที่อินเดียมีทั้งเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร แบบเดียวกับไทย และเครื่อง หนึ่งจุดสี่ ลิตรเทอร์โบเป็นตัวเลือกให้ได้จับจองกัน แถมเขายังมีเกียร์ออโต้จับคู่กับเครื่องยนต์ให้เลือกถึง สาม รูปแบบด้วยกัน ได้แก่เกียร์ธรรมดา เกียร์ ซี วี ที และเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ แต่สเปคไทยจะล็อกสเปคมาในเกียร์ ซี วี ที ในทุกรุ่นย่อยเท่านั้น อย่างที่สี่ ก็คือระบบช่วยเหลือคนขับ เอ ดี เอ เอส Level สอง โดยระบบเหล่านี้เป็นการเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control การเตือนการชนด้านหน้า การเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ การเตือนการออกนอกเลน และการป้องกันการออกนอกเลน และระบบควบคุมไฟหน้าอัจฉริยะ ปรับไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติขณะมีรถสวนมา ฟีเจอร์เหล่านี้เราสามารถเห็นได้ใน mg ห้า ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในไทยไปแล้ว คันนี้เราก็ได้รีวิวกันไปแล้วนะครับ กดดูได้ที่มุมขวาบนเลย ส่วนอย่างสุดท้ายอย่างที่ ห้า ที่สเปคอินเดียมี แต่ที่ไทยยังไม่มี คือระบบ เอ ไอ Insight หรือระบบผู้ช่วยส่วนตัว ซึ่งเป็นระบบที่เพิ่งเปิดตัวใน Astor เป็นคันแรกเลย จึงไม่แปลกใจที่สเปคไทยจะยังไม่มีฟีเจอร์นี้ให้ได้เห็นกัน ช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา คือโอกาสทองของ MG ZS ที่สามารถคว้ายอดขายอันดับหนึ่งในกลุ่ม Subcompact Crossover หรือที่เรียกติดปากกันว่า บี เอส ยู วี ไปได้อย่างสบายๆ ด้วยราคาค่าตัวที่คุ้มค่าและออปชั่นที่ไม่น้อยหน้าใคร แต่พอเจ้าตลาดอย่าง Toyota เปิดตัว All New Corolla Cross ที่มาพร้อมขุมพลัง หนึ่งจุดแปด Hybrid และขนาดตัวถังที่ค่อนข้างใหญ่ เน้นกลุ่มลูกค้าครอบครัวที่ต้องการความอเนกประสงค์ ก็สามารถคว้ายอดขายขึ้นแซงเป็นอันดับหนึ่งไปได้อย่างง่ายดาย และพอมาในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ก็ยังไม่สามารถแซงกลับมาในตำแหน่งเดิมได้ โดย MG ZS มียอดขายในครึ่งปีแรกเป็นอันดับสอง อยู่ที่ หกพัน สามร้อยเจ็ดสิบแปด คัน หรือคิดเป็นส่วนแบ่งทางการตลาด ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แพ้ให้กับ Corolla Cross ที่ทำยอดขายไปได้ เก้าพันหกร้อยห้าสิบสาม คัน ส่วนในตลาดอินเดียนั้นยังไม่เคยมีการจำหน่าย MG ZS เวอร์ชันเครื่องยนต์สันดาปมาก่อน มีเพียง ZS อี วี ที่ทำตลาดอยู่เท่านั้น แต่ถึงจะขายเพียง ZS อี วี ยอดขายรุ่นนี้ก็ถือว่าโหดเอาเรื่องไม่น้อยเลย เพราะ MG Motor India เพิ่งทำลายสถิติยอดขายของ ZS อี วี ที่มีการส่งมอบรถ สี่ร้อยสี่ คันในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และอีกประมาณ ห้าร้อย คันในเดือนสิงหาคม ซึ่งถือว่ามียอดสูงขึ้นทุกๆเดือน และมียอดจองมากกว่า เจ็ดร้อย คัน ซึ่งสูงที่สุดนับตั้งแต่เปิดตัวมาเลยก็ว่าได้ และการเปิดตัว Astor ในครั้งนี้จะช่วยทำให้ยอดขาย MG ZS ในอินเดียพุ่งขึ้นอย่างแน่นอน หากกลับมามองที่ไทย ทาง MG เองก็สามารถกระตุ้นยอดขายของ ZS ได้โดยการเพิ่มออปชันอย่างระบบ เอ ไอ อัปเกรดระบบ เอ ดี เอ เอส ขับขี่อัตโนมัติเลเวล สอง ใหม่ ให้ทัดเทียมกับเพื่อนร่วมชาติอย่าง Great Wall Motor หรือแม้กระทั่งเพิ่มขุมพลัง หนึ่งจุดสี่ เทอร์โบ เพราะหลายๆค่ายต่างก็เตรียมจะเปิดตัวรถใหม่ใน segment นี้ในช่วงปลายปีไม่ว่าจะเป็น Haval Jolion ที่อัดแน่นไปด้วยออปชันในราคาที่คุ้มค่า ยักษ์ใหญ่อย่าง Honda เองก็เตรียมที่จะเปิดตัว HR-V โฉมใหม่ ซึ่งลือสนั่นมาว่าจะได้เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบอันแสนจะแรงที่ประจำการอยู่ใน Civic แถมอาจจะยังเปิดตัวรุ่น อี เอช อี วี เครื่องยนต์ไฮบริดตามมา หรือแม้กระทั่ง Hyundai Creta ที่กำลังซุ่มทดสอบรถในไทยอยู่เช่นกัน ซึ่งเป็นค่ายเกาหลีค่ายแรกที่ลงมาเล่นตลาด crossover นี้ จึงเป็นจังหวะที่ดีที่ทาง MG ไทยจะปรับโฉมอีกครั้งเพื่อรับมือกับคู่แข่งใหม่ๆ และให้ตัวเองเป็นจุดที่สนใจในตลาดต่อไป ก็คงต้องรอดูกันนะครับว่า MG ประเทศไทยจะตอบโต้ยังไง แต่บอกได้เลยว่าตลาดนี้กำลังดุเดือด และจะยิ่งดุเดือดมากขึ้นในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอน เพราะมันเป็น segment ที่กำลังโตอย่างต่อเนื่อง จึงไม่แปลกใจที่ค่ายรถยนต์แต่ละค่าย ต่างก็พยายามเข้ามาชิงดีชิงเด่นใน segment นี้ คุณล่ะมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย และอย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เพียงแค่กดปุ่มติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดข่าวรถอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ